กินข้าว
มากินข้าวเพื่อนๆน้ำพริกปลาดุก
น้ำพริกปลาดุก
วันนี้กินกับน้ำพริกปลาดุก ทำเอง
น้ำพริกปลาดุก
แล้วก็ ผักบุ้ง
ต้มผักบุ้ง
ลวก มีแกมด้วยก็คือผักไม่ใช่ผักไอปลานิลทอดแล้วก็ไก่ แล้วก็ต้มปลา เมนูปลาล้วน ผักแก้ม
หมุนจาน
มาลุยเลย
ผักกินกับน้ำพริกแซ่บ
แซ่บ
เนี่ยหอม ต้นหอม กินกับน้ำพริก ตำน้ำพริก ปลาดุก คั่วหอมกระเทียม เอาย่าง
ย่างก่อน
หอมกระเทียมพริก
ย่างให้หอมก่อน
ใส่เตา ทอดน้ำมันไร้น้ำมัน
อ๋อทอดไอ้ไร้น้ำมันเหรอ มันเหมือนเตาย่าง
มันก็เหมือนย่าง มันอาจจะไม่หอมเหมือนเตาถ่าน แต่มันก็ได้อยู่ ย่างพอมัน ให้มันเหลืองๆก็เอามาโขลก
โอเค
ปลาดุกย่าง แกะก้างออก ตำ ปรุงด้วย น้ำมะขาม
เปรี้ยวนิดนึงใช่ไหม
ปรุงด้วยน้ำมะขามน้ำปลา
อืม
ชูรส ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่ามันหวานปลาอยู่แล้วจะอร่อย
อืม
หวานเนื้อปลา ปลาเขาย่างมาเขาก็หมักแล้ว อย่าปรุงต้องระวัง ระวังเค็ม
กินกับ
อร่อย
ผักบุ้งลวกผักบุ้ง นี่มีน้ำแกงด้วยเนี่ย
ต้มปลา
น้ำแกง
ต้มปลานิล
ต้มปลา
น้ำพริกตำเองจะอร่อย
อืม เนี่ยผักสลัด นะ
เนี่ยผักบุ้งแบบบ้านๆกินแล้วมีประโยชน์
อืมอ่า ผัก เขาเรียกอะไรเนี่ย
ผักไอ้
ผักสลัด
ไม่ใช่ ลืมชื่อ
ผักกาดแก้ว
เขาปลูกในน้ำ อะไรฮอกคนี่ ไม่ใช่
อืมว่า
ผักอะไรผักปลูกในน้ำเขาเรียก
อะไรว่า
ออร์แกนิก
อืม
ออร์แกนิก หวาน ห่อ ป่นห่อกับน้ำพริกอร่อย ถ่ายรูปเปิดเพลงกัน
อืม
วันนี้ลูกชายเพิ่งจะตื่นไปรับแม่
อืม
ปลุก อร่อย เด็ดยอดไอ้นั่นนะยอดหอมนะมันลงพื้น
เดี๋ยว อืม นั่นแหละ อืม
กินผักเยอะๆมื้อเย็นไม่ต้องกินข้าวเยอะ
เนี่ย ไม่ยัง อืม
เด็ดยอดหอมนั่นน่ะ
อืม
อืม อืม
อืม อร่อยกับข้าวอันนี้ น้ำพริก น้ำพริกปลาดุกย่าง
ทำแบบบ้านๆอร่อย
เนี่ย